อยู่ดีแซมเอยแซมอายคุณนะ ทักทายภาษาบรูค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่หญิงมาหมกปลาสู่พี่น้องกินค่ะ แต่ปลาค่อถืกลอบ พ่อเพิ่นไปใส่ ได้หลายโตอยู่ค่ะ แต่หมกตัวหนึ่งก็พอ กินบ่เบิด มันตายมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้พาพี่น้องเลาะภูเลาะเขาค่ะ เนื่องจากขาบาด รถมอเตอร์ไซค์ล้ม แต่ก็บ่ได้เป็นหยังหลายดอกค่ะ แต่ว่าขาไปถืกท่อไอเสีย ลวกขา เป็นแผล แต่ก็ว่าบ่ไปก็ไปอยู่ดอก ขาปีไป อยากไปหลาย นี่สิหมกปลา อยู่เฮือนหมกปลาสู่พี่น้องกินค่ะ เดี๋ยวขูดเกล็ดแล้วเราไปล้างแป้ง ปลาเราจั่งบ่คาวยามเราไปเฮ็ดแนวกิน เราสิไปต้มไปแกงไปหยังก็ล้างแป้ง แป้งข้าวโพด อาหารคาวทุกอย่างล่ะค่ะ แม่หญิงเฮ็ด แม่หญิงสิล้างแป้งทุกอย่าง จั่งบ่คาว ขูดเกล็ดได้แล้วไปล้างแป้งก่อนค่ะ แป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพด แล้วก็ปลาเอามาคลุกๆ กับแป้ง ล้างจักสองรอบค่ะพี่น้อง เมือกมันหลาย เฮาหั่นแล้วเฮาจั่งมาล้างอีก หั่นปลาเป็นชิ้นก่อน อิหยังแน่ เดี๋ยวเฮาไปหมกกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเตรียมเครื่องกันก่อน เสร็จแล้วมาใส่แป้งอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้อง ใส่น้ำจักหน่อย ล้างอีกรอบนึง เมือกมันออก โอ้ ไข่ปลาเฮาหลุดเบิด เป็นยางเลยค่ะพี่น้อง สะอาดแล้ว บ่มีเมือกมียางแล้ว เอาไปตำเครื่องมาใส่หมกปลาเฮาค่ะพี่น้อง บัดนี้ เครื่องที่เฮาสิตำใส่หมกปลาเฮาก็มีตะไคร้ ไคร้ซอย แล้วก็ข้าวเบือ ข้าวเหนียว แช่น้ำ พริกค่ะพี่น้อง พริกขี้หนูสวน ปลอดสารพิษ ใส่ส่ำนี้ เผ็ด บ่เผ็ดมันก็สิคาว เดี๋ยวแม่หญิงขอตำก่อนค่ะพี่น้อง เครื่องเฮาตำได้แล้วค่ะพี่น้อง มาปรุงหมกปลาเฮาบัดนี้ ตะไคร้กับบักพริก กับข้าวเบือ ผักที่เฮาสิใส่ก็มี กะหล่ำค่ะพี่น้อง กะหล่ำปลี หั่นแล้ว หอมบัว ผักบัว แล้วก็วุ้นเส้น เฮาตัดไว้ เฮาแช่น้ำ แช่น้ำแล้วตัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีผักอีตู่ ผักอีตู่ก็อึดๆ ค่ะพี่น้อง อีตู่บ้านแม่หญิงอึดคัก ใส่หน่อยๆ มีบ่หลาย ใส่หน่อยๆ มีบ่หลาย ใส่เกลือค่ะพี่น้อง ใส่เกลือ กะเอา ซิมบ่ได้เนาะ ปลาดิบ แล้วก็ผงชูรสค่ะพี่น้อง คนให้มันเข้ากันมาทีนี้ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน ว่าน่าสิจาง ผักหลายเนาะ คนเข้ากันแล้ว เอาไข่มาใส่ก่อนพี่น้อง ตอกไข่ใส่จักหน่วย เรียบร้อย เอามาห่อบัดนี้พี่น้อง เอาไปนึ่งแล้วจั่งมาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง มันสุกแล้วหน้าตาสิเป็นจั่งใด สุกแล้วค่ะพี่น้อง หมกปลาเฮา เบิ่ง แม่หญิงแกะเบิ่งก่อนมันสุกดีแล้วไป ได้แล้วค่ะ หมกปลาเฮา สุกดีแล้วค่ะพี่น้อง เผ็ดพอดีแล้ว มาค่ะพี่น้อง หมกปลา สูสิได้กินคำมับพี่น้องเอ๋ย พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้ สวัสดีค่ะ อยู่ดีคุณนะ